10 นิ้วของลูก นุสริน พงษ์สิน ขอน้อมก้มกราบ เสด็จพ่อวิสุทธิพุทธรังสี บรมธรรมบิดา กราบคุณพระพุทธเจ้า พระปัจเจกพุทธเจ้า คุณพระธรรม คุณพระสงฆ์ กราบคุณบิดามารดา กราบคุณครูบาอาจารย์ กราบเทพเทวาพรหม กราบผู้คุมกฎทุกทุกกฎ กราบพี่วันชิตาวันชานนท์ วันนี้ดิฉันขอถือโอกาสมาแบ่งปันธรรม จากหนังสือตามรอยพระกรรมฐาน108 พระธรรมโสภณโกศลสิรินทโร วัดสุทธจินดา จังหวัดนครราชสีมา ในหัวข้อ ธรรมโอวาทของหลวงปู่แหวนสุจินโน ธรรมโอวาท การพิจารณาต้องน้อมเข้ามาสู่ภายใน พิจารณาให้รู้แจ้งเห็นจริง เมื่อรู้แจ้งเห็นจริงแล้ว มันก็วางเอง ครูบายาปู่มั่นท่านว่า เหตุก็ของเก่านี้แหละ แต่ไม่รู้ว่าของเก่า ของเก่านี่แหละ มันบังของจริงอยู่นี่ มันจึงไม่รู้ ถ้ารู้ว่าเป็นของเก่ามันก็ไม่ต้องไปคุย มีแต่ของเก่าทั้งนั้น ตา หู จมูก ลิ้น กาย ก็ของเก่า เวลามาปฏิบัติภาวนา ก็พิจารณาอันนี้แหละ ให้มันรู้แจ้งเห็นจริง ให้มันรู้แจ้งออกมาจากภายใน มันจึงไปนิพพานได้ นิพพานมันหมักอยู่ในของสกปรกนี่มันจึงไม่เห็น พลิกของสกปรกออกดูให้เห็นแจ้ง นักปราชญ์ท่านไม่ละความเพียร เอาอยู่อย่างนั้นแหละ เอาจนรู้จริงรู้แจ้ง ทีนี้มันไม่มาเล่นกับก้อนสกปรกนี้อีก พิจารณาไป พิจารณาเอาให้นิพพานใสอยู่ในภายใน ให้มันอ้อ นี่เอง ถ้ามันไม่อ้อหนาเอาให้มันถึงอ้อจึงใช้ได้ ครั้นถึงอ้อแล้วสติก็ดี ถ้ามันยังไม่ถึงแล้ว เต็มที่สังขารตัวนี้ พิจารณาให้มันรู้แจ้งเห็นจริง ในของสกปรกเหล่านี้แหละ ครั้นรู้แจ้งเข้า รู้แจ้งเข้า มันก็เป็นผู้รู้พระนิพพานเท่านั้น จำหลักให้แม่นๆ มันไม่ไปที่ไหนล่ะ พระนิพพานครั้นเห็นนิพพานได้แล้ว มันจึงเบื่อโลก เวลาทำก็เอาอยู่นี่แหละ ใครจะว่าไปที่ไหนก็ตามเขา ละอันนี้แหละทำความเบื่อหน่ายกับอันนี้แหละ ทั้งก้อนนี้แหละ นักปฏิบัติต้องพิจารณาอยู่นี่แหละ ชี้เข้าไปที่ผม ขน เล็บ ฟัน หนัง เนื้อ ให้พิจารณากาย พิจารณาใจ ให้เห็นให้เกิดความเบื่อหน่าย การต่อสู้กามกิเลส เป็นสงครามอันยิ่งใหญ่ กามกิเลสนี้ร้ายนัก มันมาทุกทิศทุกทาง หากพิจารณาให้รู้แจ้งเห็นจริงก็ถอนได้ กามกิเลสนี้แหละ เป็นบ่อเกิดแห่งการฆ่ากันตาย ชิงดีชิงเด่น กิเลสตัวเดียว ทำให้มีการต่อสู้แย่งชิงกัน ทั้งความรักความชัง จะเกิดขึ้นในจิตใจก็เพราะกาม นักปฏิบัติต้องเอาให้หนักกว่าธรรมดา ทำใจของตนให้แน่วแน่ มันจะไปสงสัยที่ไหน ก็ของเก่าปรุงแต่งขึ้น เป็นความพอใจไม่พอใจ มันเกิดมันดับอยู่นี่ ไม่รู้เท่าทันมัน ถ้ารู้เท่าทันมันก็ดับไป ถ้าจี้มันอยู่อย่างนี้ มันก็ค่อยลดกำลังไป ตัดอดีตอนาคตลงให้หมด จิตดิ่งอยู่ในปัจจุบัน รู้ในปัจจุบัน ละในปัจจุบัน ทำในปัจจุบัน แจ้งอยู่ในปัจจุบัน คติธรรมของหลวงปู่แหวน อดีตก็เป็นธรรมเมา อนาคตก็เป็นธรรมเมา จิตดิ่งอยู่ในปัจจุบัน รู้อยู่ในปัจจุบัน ละอยู่ในปัจจุบันนี้จึงเป็นพุทโธ เป็นธัมโม ปัจจุบันก็พอแล้วอดีต และอนาคตไม่ต้องคำนึงถึง เกิดแก่เจ็บตายวันคืนเดือนปีสิ้นไปหมดไป อายุเราก็หมดไปสิ้นไป มันบำเพ็ญจิต บำเพ็ญทาน รักษาศีลภาวนาต่อไป ของเก่าปกปิดความจริง ตัดอดีต อนาคต ลงให้หมด จิตดิ่งอยู่ในปัจจุบัน รู้ในปัจจุบัน ละในปัจจุบัน ทำในปัจจุบัน แจ้งอยู่ในปัจจุบัน ไม่มีสติ ไม่มีปัญญา ไม่มีความเพียร ไม่มีความสำเร็จ คนเรามันรักสุข เกลียดทุกข์นี่ หนักก็หนักอยู่ตรงนี้แหละ ไม่รับความจริง คนเราเกิดมานินทาก็ดี สรรเสริญก็ดี อย่าไปรับเอามาหมักไว้ในใจ ปล่อยผ่านไปเสีย ไม่มีสติ ไม่มีปัญญา ไม่มีความเพียร ไม่มีความสำเร็จ มองดูท้องฟ้า เห็นดวงดาวเต็มไปหมด การเกิดการตายไม่รู้ว่าอีกเท่าไหร่ เกิดแล้วตาย เกิดแล้วตาย สุดท้ายนี้ธรรมที่มาแบ่งปันในครั้งนี้หากมีผิดพลาดประการใด กราบขอขมามาณโอกาสนี้ด้วย บุญใดกุศลใดในการแบ่งปันธรรมของข้าพเจ้าในครั้งนี้ ขอน้อมถวายแด่องค์พระเบื้องสูงทุกพระบาททุกพระองค์ เพื่อเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา ถวายแด่หลวงปู่แหวนสุจินโน แด่พระธรรมโสพลโกศลสิรินทโร แด่พี่วันชิตาวัญชานนท์ และให้ถึงคุณบิดามารดา คุณครูบาอาจารย์ทุกภพทุกชาติ ท่านเจ้าคุณนายคุณ พี่นุสราเชียงหลิว พันเอกปฐมพงศิลป์ ผลบุญใดที่เกิดจากการแบ่งปันธรรมในครั้งนี้ ขอจงเป็นเหตุเป็นปัจจัยให้ข้าพเจ้าและครอบครัวบุตรหลาน กัลยาณมิตรกัลยาณธรรมทุกๆท่าน ได้จิตพ้นทุกข์ถาวร ได้มรรคผลนิพพานมารู้ทั้งทางโลกและทางธรรม ได้สอุปาทิเสสนิพพานธาตุในชาติปัจจุบันนี้ด้วยเทอญ นิพพานังปัจจโยโหตุนิพพานะสุขัง สาธุ สาธุ สาธุ